สวัสดีทุกๆท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีนะคะ ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยอย่าหักโหม ดูซีรีส์จนดึกดื่นนะคะ ยังไงก็ตามต้องนอนให้ได้อย่างน้อย หก ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ โอ้บอกนิดหนึ่งนะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าไปติดตามข่าวสารในแฟนเพจเลยนะคะ คือตอนนี้หวานก็ได้ทำเรื่องราวของซีซั่นที่สองขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามีชายหนุ่มอยู่สี่คนค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือเซียงหลิวกับเฟิงหลงนะคะ เพื่อนๆสามารถจะติดตามได้ที่ช่องนี้นะคะ ก็คือเอ่อ YouTube หวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ ส่วนตัวละครนะคะ ทูซานจิงแล้วก็ซางเฉียนนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถจะติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ เอาที่สะดวกใจเลยนะคะ ส่วนสำหรับท่านใดที่สะดวกใจในทุกๆตัวละครนะคะ ฟังทุกคลิปแล้วมันก็สนุกมากๆเลยค่ะ <laughs> โดยเฉพาะท่านที่ได้อ่านนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็คงจะมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงที่เป็นที่เป็นเอ่อเรียกว่าสาระละกันค่ะ เพราะว่าท่านที่อ่านแล้วจะมีข้อมูลนะคะ ในทุกแง่มุมของทุกตัวละครอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ โดยเอ่อมียกเหตุยกผลมาได้มากกว่านะคะเอาละค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่หวานได้แชร์นิยายไปแล้ว อย่าลืมดาวน์โหลดเอาไว้ที่เครื่องนะคะ ต้องเอาไว้ที่เครื่องของท่านเองค่ะ ไม่ใช่ว่าคลิกคลิกแค่เปิดอ่านได้แล้วจะพอนะคะ ต้องเซฟ ต้องแบบว่าดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาฟินกันต่อนะคะ คือเซียงหลิวของพวกเรานะคะ พระเอกในนวนิยายเนี่ย คือถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วเขาจะตุยไปนะคะ แต่ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ตุยอย่างมีความสุขค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขามีช่วงเวลาดีๆกับเสี่ยวเยานะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างฉากที่เรามาต่อกันนะคะ ในฉากที่แล้วที่พูดถึงเรื่องจูบใต้น้ำอ่ะนะคะ ที่นางเอกของพวกเราก็หลับตาพิมพ์เลย แล้วก็เข้าไปนะคะ หาเซียงหลิวประมาณว่าตอนนี้นางอิสระแล้ว ไม่ได้มีสัญญาอะไรที่ให้ไว้กับถูซานจิ่งเรียบร้อยแล้วอ่ะนะคะ นางก็กะว่าเอ้ยจูบก็จูบสิวะอะไรอย่างนี้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเซียงหลิวนั้นก็ไม่จูบนะคะ ไม่จูบยังไม่พอค่ะ เพื่อนๆในนวนิยายต้นฉบับคือหัวเราะอักอักอักเหมือนกับที่พวกเราเห็นในเวอร์ชันละครนะคะ แต่ว่าในเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับไม่ได้อธิบายไว้ว่าดวงตาหรือว่าความรู้สึกของเซียงหลิวนั้นมันมีความเศร้าเหมือนกับที่คุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะ แบบว่าแสดงออกมาผ่านหน้าจอนะคะ อันนั้นบีบหัวใจจังเลยค่ะ แต่ว่าในนวนิยายพออ่านแล้วมันรู้สึกแบบชุ่มชื่นหัวใจนะคะ อย่างไรก็ตามคือเซียงหลิวไม่ได้จูบตอบ แถมทำเป็นหัวเราะด้วยนะคะ ประมาณว่าอะไรอยากให้ข้าจูบหรืออะไรประมาณนี้ทำให้นางเอกของพวกเราก็มีความแบบว่าแบบอายอ่ะอายอายมากๆนะคะ แล้วก็มารู้ตัวว่าตัวเองนั้นสามารถที่จะหายใจได้ใต้น้ำพูดได้ใต้น้ำโดยที่สบายๆเลยนะคะ พอทีนี้ค่ะ พอนางเอกของพวกเราเกิดความอายแล้วก็รู้สึกโกรธเซียงหลิวนะคะ ที่แหมนางก็อุตส่าห์ชาร์จขนาดนี้แล้วเนาะยังไม่ ยังไม่จูบนางอะไรอีกนะเขาก็นางเอกของพวกเราก็เลยออกแรงว่ายน้ำไปนะคะก้มหน้าหงุดหงุดหงุดไปเลยค่ะทีนี้เซียงหลิวก็เลยกล่าวว่าได้ได้งั้นข้าไม่หัวเราะเจ้าแล้วนะคะแต่ว่าน้ำเสียงของเซียงหลิวนั้นก็ยังแฝงไว้ด้วยความขบขันอยู่มากๆค่ะเสี่ยวเยานะคะไม่เอาละไม่สนใจเขาก็ได้แต่ออกแรงแหวกว่ายน้ำไปเรื่อยๆค่ะเซียงหลิวนั้นก็ไม่พูดอะไรอีกนะคะพอก็เร่งอ่ะเสี่ยวเยาเร็วเข้าเอ้าพอพอเสี่ยวเยานะคะว่ายไปเร็วเขาก็เร็วตามค่ะพอเสี่ยวเยาช้าเขาก็ช้าตามนะคะเรียกได้ว่าเซียงหลิวนั้นก็คอยติดตามอยู่ข้างกายเสี่ยวเยาตลอดเวลาเลยนะคะทีนี้ทั้งคู่ก็ไปเที่ยวกันค่ะใต้นะคะโลกใต้ท้องทะเลอันอันสลัวแล้วก็เงียบสงัดนะคะแต่ว่ามันมีสีสันสดใสมากมายทีเดียวค่ะมีแมงกะพรุนทะลุโปร่งแสงแล้วก็มีแบบไอ้แบบสาหร่ายหรือว่าหอยอะไรเงี้ยที่รูปร่างอรชรอ่อนช้อยหอยสังหอยทะเลนะคะต่างๆฝูงปลามากมายเลยพวกเขาก็ชมกันไปค่ะพอว่ายไปนานเข้านะคะเสี่ยวเยาของพวกเราก็ลืมละไอ้ความโกรธเมื่อกี้นี้นะร่างกายแล้วก็จิตใจล้วนชุ่มฉ่ำอยู่ท่ามกลางน้ำทะเลแล้วล่ะค่ะก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่านางนั้นจะชอบว่ายน้ำแค่ไหนก็ตามแต่ว่าน้ำนั้นก็คือน้ำค่ะนางก็คือนางแม้จะอมลูกแก้วมัจฉาเอาไว้แต่ก็ยังถูกคั่นเอาไว้ชั้นหนึ่งนะคะแต่ว่าในครั้งเนี้ยนางกลับรู้สึกว่านางนั้นน่ะว่ายอยู่ในน้ำได้น้ำไหลผ่านนะคะตัวของนางไปมานางก็คือส่วนหนึ่งของน้ำนางนั้นสามารถอยู่ในน้ำได้ตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อนๆจู่ๆนะคะกำลังเพลินๆอยู่ค่ะเซียงหลิวนั้นก็ถามมาว่าอ่าเป็นไงล่ะรู้สึกแปลกมากใช่ไหมเสี่ยวเยาก็หมุนตัวเล่นหลายๆตลบเลยนะคะใต้น้ำอย่างคล่องตัวค่ะจากนั้นก็ว่ายมาถึงเบื้องหน้าของเซียงหลิวนะคะแล้วก็หันหน้ามาหาเขาโดยที่หันหลังลอยไปด้านหน้าค่ะก็รู้สึกประหลาดมากร่างกายของข้านั้นไม่เหมือนก่อนแล้วโดยสิ้นเชิงเซียงหลิวก็กล่าวเสียงเรียบว่าเนี่ยก็คือค่าตอบแทนที่เจ้านั้นจำเป็นต้องแลกกับการมีชีวิตอยู่ต่ออย่างไรล่ะกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเสี่ยวเยาก็ตะลึงงันค่ะก็นึกถึงครั้งหนึ่งที่เซียงหลิวนั้นรักษาให้นางแล้วก็กล่าวว่าอย่าได้เคืองแค้นข้าเซียงหลิวค่ะก็เห็นเสี่ยวเยานั้นตะลึงงันไปนะคะนิ่งเงียบไม่พูดจาก็เลยคิดว่านางนั้นกำลังคงจะแบบเสียใจเนาะที่ร่างกายของตนนั้นผิดปกติไปค่ะดังนั้นเขาก็เลยหัวเราะออกมาแล้วพลันเร่งความเร็วว่ายผ่านข้างตัวเสี่ยวเยาไปยังส่วนลึกของทะเลสีเขียวครามนะคะโอ้โหพ่อหนุ่มเราเข้าใจว่าสาวนั้นไม่อยากจะได้ความเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้นะคะแต่ว่าเสี่ยวเยานั้นพันก็เข้าใจเลยค่ะรีบไล่ตามเข้าไปเซียงหลิวเซียงหลิวแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ว่าตลอดทางนะคะเสี่ยวเยานั้นนางก็ไล่ไม่ทันค่ะเซียงหลิวนะคะแม้ว่าเซียงหลิวนั้นจะไม่ได้ทิ้งนางไว้แต่ก็ไม่หันมามองนางเลยค่ะเหลือเพียงแค่เงาหลังให้นางเห็นลิบๆเท่านั้นนะคะดังนั้นเสี่ยวเยาก็เลยแบบแกล้งแบบกรีดร้องขึ้นมาก็งอล่างเหมือนโดนสัตว์ประหลาดน้ำกัดเข้าค่ะพริบตาเดียวนะคะเซียงหลิวนั้นก็แวบมาอยู่ที่ข้างตัวแล้วล่ะค่ะแล้วก็ ยื่นมือมาแบบว่าข้างตัวของเสี่ยวเยาทันทีนะคะเขานะคะกับเสี่ยวเยานั้นมีหนอนคุณใสอยู่เชื่อมต่อกันค่ะหากเสี่ยวเยานั้นบาดเจ็บจริงๆนะคะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่รู้สึกนะคะดังนั้นเซียงหลิวก็เลยรู้ว่าอ้าวหลงกลแล้วค่ะก็เลยรีบชักมือกลับมานะคะแต่ว่าเสี่ยวเยานั้นก็จับเขาเอาไว้แน่นเลยแล้วใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่แบบว่าสามารถเอาชนะเขาได้ค่ะเซียงหลิวก็จ้องเสี่ยวเยาอย่างเย็นชานะคะก็บอกว่าถ้าไม่อยากตายก็ปล่อยมือเสียค่ะนี่คือชายหนุ่มที่พูดกับเสี่ยวเยานะคะเสี่ยวเยานั้นก็มองเซียงหลิวแล้วก็ปล่อยมือเขาอย่างขลาดๆแต่ก็ยังคงจับแขนเสื้อของเขาเอาไว้นะคะซึ่งในคลิปก่อนนะเราก็จะพูดถึงมาถึงตรงนี้กันนะคะจากนั้นนะคะเราก็ไปนะคะถึงฉากที่พวกเขานั้นน่ะก็พากันลงไปเที่ยวลงไปเที่ยวนะคะแล้วก็พอตามไปครั้งนี้นะคะไปเจอฝูงปลาน้อยห้าสีฝูงหนึ่งก็ว่ายผ่านข้างตัวของพวกเขาไปค่ะเซียวเยานั้นกำลังแบบว่ามีมีความลื่นลมมากๆเลยพยายามที่จะเอามือไปจับนะคะเหล่าปลาน้อยเหล่านั้นนะคะทีนี้ค่ะก็บอกว่าเออนางเอกอะพูดบอกว่าพวกมันเนี่ยคือเหล่าปลาน้อยๆพวกเนี้ยพวกมันช่างสงบนักนะเหมือนพวกมันไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเซียงหลิวนั้นก็กล่าวว่าก็ปลาชนิดเนี้ยมีความจำสั้นมากๆแต่ชั่วไม่กี่รัดนิ้วมือเนี่ยหรือว่าหรือก็คือตอนที่เจ้าหดมือกลับพวกมันก็ลืมไปแล้วละว่าเมื่อคู่เนี้ยได้จูบกลางฝ่ามือเจ้านะคะไม่มีความจำก็ไม่มีเรื่องให้คิดกระทั่งไม่อาจมีความดีใจหรือเสียใจบางทีความสงบของพวกมันอาจจะเป็นความสงบอันบริสุทธิ์ที่สุดในโลกล่าคือคำพูดของเซียงหลิวอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ถูกคุณถงหัวนะคะเพื่อนๆเก็บไปนะคะเก็บไปใช้หมดเลยเนี่ยอย่างประโยคนี้นะคะเขาบอกเซียวเยาไปแล้วว่าการที่ไม่มีความทรงจำเนี่ยมันก็ไม่มีเรื่องให้คิดกระทั่งไม่อาจมีความดีใจหรือว่าเสียใจบางทีเนี่ยความสงบของพวกมันอาจจะเป็นความสงบอันบริสุทธิ์ที่สุดในโลกล่าค่ะโอ้ยเซียงหลิวนะคะอยู่จะลึกซึ้งเกินไปแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะพวกเขาก็ว่ายกันไปว่ายน้ำกันไปเรื่อยๆนะคะทีเนี้ยเซียวเยานะคะด้านหนึ่งก็เสี่ยวเสี่ยวเยาอ่ะด้านหนึ่งก็ว่ายน้ำไปอีกด้านหนึ่งก็หันหน้ากลับมาค่ะปลาห้าสีหลายตัวนั้นก็ยังคงว่ายไปมาในน้ำเสี่ยวเยาก็กล่าวว่าข้าจำพวกมันได้นะแต่พวกมันน่ะกลับลืมข้าไปแล้วต่อไปหากข้าได้เห็นพรรคพวกของพวกมันก็จะนึกถึงพวกมันขึ้นมาแม้จะพบกันครั้งแรกก็เหมือนได้พบกันอีกครั้งแต่พวกมันน่ะทุกครั้งที่พบกันล้วนเป็นครั้งแรกแม้จะพบกันอีกครั้งก็เป็นครั้งแรกตลอดกาลเซียงหลิวก็เลยถามเสี่ยวเหยาว่า เจ้าอยากจดจำหรือว่าลืมเลือนเล่า เสี่ยวเยาคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่าจดจำแม้ว่านั่นจะเป็นภาระและความเจ็บปวดข้าก็อยากจะจดจำไว้ โอ้โห เพื่อนๆค่ะนี่คำพูดณจุดนี้นะคะ มันอยู่ตรงนี้มันเป็นใจความสำคัญที่ที่มันสามารถจะอธิบายตอนจบนะคะ ระหว่างเซียงหลิวกับกับเสี่ยวเยาของพวกเราได้นะคะ เสี่ยวเยานั้นเลือกที่จะจดจำแม้ว่าไอ้การที่ต้องจดจำนั้นมันเป็นภาระแล้วก็ความเจ็บปวดค่ะ ข้านั้นก็อยากจะจดจำเอาไว้นะคะจากนั้นค่ะ ณ ฉากนี้เสี่ยวเยาก็พันหยุดนะคะ อยู่กับที่รวบรวมสมาธิฟังเสียงเพลงกังวานใส อันไพเราะเพราะพิงดังแว่วมา ทำให้จิตวิญญาณนั้นสั่นสะท้าน เป็นเสียงที่ไม่อาจได้ยินในโลกล่า แต่เสี่ยวเยาก็จำได้ว่าตนนั้นเคยได้ยินมาก่อน เซียงหลิวก็กล่าวว่านั่นเป็นเพลงรักหาคู่ของมนุษย์เงือก อ่ะ นี่เป็นเสียงตอบของเสี่ยวเยานะคะ แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรนะคะ เซียงหลิวก็ถามทันที เซียงหลิวหันไปมองเสี่ยวเยาอย่างสงสัย เสี่ยวเยาของพวกเราค่ะ ก็แซงทำเป็นยิ้มนิดนึงอย่างไม่ใส่ใจเขา ข้าเดาเอาอะ ตามตำนานก็เล่าว่าเสียงเพลงของมนุษย์เงือกไพเราะงดงามน่าฟังมาก ในทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ นอกจากมนุษย์เงือกแล้วยังจะมีผู้ใดมีเสียงอันไพเราะงดงามเช่นนี้ได้อีกเล่าเซียงหลิวก็ไม่อยากให้นางรู้ว่าตอนที่นางสลบสลายอยู่ เขาเคยทำเรื่องอะไรเป็นเพื่อนนางมาก่อนนะคะ นางเองนั้นก็ไม่อยากที่จะให้เซียงหลิวรู้ว่านางรู้ค่ะ อ้อมกอดแล้วก็การอยู่เป็นเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยก็ให้แบบว่าให้ให้มันน่ะถูกฝังกลบอยู่ใต้ทะเลอันมืดมิดเถิดนะคะ ก็ต่างคนต่างก็พยายามที่จะไม่เปิดเผยความลับออกมาว่าว่าอะไรนะคะ ก็น่ารักดีสำหรับคู่นี้นะคะ ปากแข็งกันทั้งคู่ค่ะ นี่เซียงหลิวก็กล่าวว่าเสียงเพลงของมนุษย์เงือกเนี่ยมันไพเราะน่าฟังมากก็จริง แต่เสียงเพลงของพวกเขานั้นก็เป็นอาวุธของพวกเขาด้วยเช่นกันนะตามคำเล่าขานเนี่ยเหยียนหลงของพวกเจ้าเผ่าเกาซินนะ ก็เพราะว่าได้ยินเสียงเพลงของมนุษย์เงือกจึงได้บรรลุวิชาเสียงพิฆาตได้ เสี่ยวเยาก็ถามว่าสามารถไปแอบดูพวกเขาได้หรือไม่ล่ะ เป็นครั้งแรกที่เซียงหลิวนั้นเผยท่าทางลำบากใจของเขาให้เสี่ยวเยาได้เห็นค่ะ เสี่ยวเยาก็ยิ่งอ้อนวอนใหญ่เลยว่าข้าไม่เคยเห็นมนุษย์เงือกมาก่อนเลย หากพลาดโอกาสครั้งนี้แล้วล่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เห็นอีกหรือไม่เซียงหลิวนะคะก็ยื่นมือออกไปอ่ะพวกเขานั้นเป็นพวกตัวเล็กที่ฉลาดว่องไวมากข้าจำเป็นจะต้องปกปิดกลิ่นอายของเจ้าเอาไว้เสี่ยวเยานั้นก็จับมือของเซียงหลิวแล้วก็ว่ายตามเขาไปอย่างช้าๆค่ะทีนี้เสี่ยวเยาของพวกเรามองเห็นพวกเขาแล้วนะคะมนุษย์เงือกนั้นมีร่างเป็นคนหางเป็นปลา มนุษย์ผู้หญิงนั้นจะมีผมดกงาม ม้วนเป็นขอดเหมือนกับสลายเลยค่ะ นี่ดวงตาก็เหมือนอัญมณี ผิวขาวดังหิมะ งดงามมีเสน่ห์เย้ายวนมาก ผู้ชายนั้นกลับค่อนข้างอัปลักษณ์ แต่สองแขนกับหน้าอกกลับมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ เห็นชัดว่าแข็งแกร่งมีพละกำลังมาก มนุษย์เงือกชายนั้นยกเปลือกหอยทะเลยักษ์ขนาดมหึมา ไล่ตามมนุษย์เงือกสาว ร้องเพลงไปพังร่ายลำไปพังมนุษย์เงือกสาวนั้นก็หนีไปพัง ร้องเพลงไปพัง คล่องแคล่วว่องไว ไม่ยอมให้มนุษย์เงือกชายนั้นแตะถูกตัวนางได้ ระหว่างการไล่ตาม มนุษย์เงือกสาวนั้นเหมือนเริ่มมีใจหวั่นไหว หนีช้าลง มนุษย์เงือกชายก็เปิดเปลือกหอยออก ในนั้นก็มีไข่มุกสีม่วงขนาดใหญ่เท่ากำปั้นเม็ดหนึ่ง เปล่งประกายแวววาวออกมา มนุษย์เงือกสาวนั้นก็ยิ้มพลางว่ายเข้าไปในเปลือกหอยประคองไข่มุกขึ้น ร้องเพลงอย่างยินดีปีดา เหมือนยอมรับมนุษย์เงือกชายแล้ว และกำลังชื่นชมเขาอยู่ มนุษย์เงือกชายก็ว่ายเข้าไปในเปลือกหอย กอดหญิงสาวเอาไว้ จูบหญิงสาวอย่างเร่าร้อน หางของทั้งสองคนก็พันรัดกันกับเพื่อมพลึบอย่างเป็นจังหวะเซียงหลิวนะคะ พอถึงจุดนี้ก็คิดค่ะ ก็แบบว่า <laughs> คิดที่จะดึงเสี่ยวเยาจากไป แต่เสี่ยวเยาก็ไม่ยอมไปนะคะ พวกเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ ถามไปแบบนี้ค่ะ เสี่ยวเยา เซียงหลิวก็ไม่ตอบนะคะ เสี่ยวเยาก็ตั้งใจดูเต็มที่เลยค่ะ ตั้งใจอยู่พักหนึ่งเลย พันก็เข้าใจ อ๋อ นี่คือการผสมพันธุ์กันนี่นะ นางก็รีบหันกายมา มนุษย์เงือกสองคนที่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ในเปลือกหอย สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวต่างก็เผยฟันอันแหลมคมออกมา มองมาอย่างโกรธจัด เซียงหลิวก็รีบคว้าตัวเซียวเยาแล้วก็หนีออกมาค่ะ รอจนแน่ใจว่ามนุษย์เงือกนั้นไม่ตามมาแล้ว เซียวเยาจึงกล่าวอย่างเหลือเชื่อว่า ท่านก็กลัวพวกเขาด้วยหรือ ข้าไม่ได้กลัวพวกเขา แต่ถูกพวกเขาค้นพบเห็นว่าแอบดูพวกเขา ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่มีเกียรติเลยสักนิด <laughs> เสี่ยวเยานะคะ ก็อายจนหน้าแดงก่ำ ข้าจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าพวกเขานั้นจะเปิดเผยโจ่งแจ้งเช่นนี้ ในโลกนี้นอกจากเผ่าเทพกับมนุษย์แล้ว สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้นยามหาคู่ผสมพันธุ์ล้วนทำอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้งทั้งสิ้น ดูจากสัดส่วนแล้วการเปิดเผยโจ่งแจ้งจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม พวกที่ไม่ทำกันอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้ง มีเพียงพวกเจ้าที่เป็นส่วนน้อยเท่านั้น ดังนั้นเจ้าไม่มีสิทธิ์จะไปตำหนิพวกเขา เสี่ยวเยานั้นรีบยอมแพ้ทันที ใช่ใช่ข้าผิดไปแล้วเซียงหลิวนั้นเม้มปากยิ้มบางๆ เสี่ยวเยาก็ถามอย่างอยากรู้ว่า ทำไมมนุษย์เงือกชายจึงต้องยกเปลือกหอยทะเลขนาดใหญ่มาด้วยเล่า เปลือกหอยทะเลก็คือบ้านของพวกเขา เปลือกหอยทะเลยักษ์ล่าได้ยากนัก ขนาดยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งของมนุษย์เงือกชาย หลังมนุษย์เงือกหญิงนั้นยอมรับการขอสมสู่แล้ว พวกเขานั้นก็จะผสมพันธุ์กันในเปลือกหอย คลอดลูกของพวกเขาออกมา ไข่มุกความจริงแล้วก็คือแก้ววิเศษของปีศาจหอยยักษ์พวกนี้ เป็นอาหารที่มนุษย์เงือกนั้นเตรียมเอาไว้ให้กับมนุษย์เงือกน้อยเสี่ยวเยานั้นนึกขึ้นได้ว่า สามสิบเจ็ด ปีที่นางนั้นหลับอยู่ใต้ทะเล ก็อยู่ในเปลือกหอยทะเลยักษ์อันนึง ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้สนใจหรอก จำได้เพียงว่ามีสีขาวบริสุทธิ์ มุมด้านข้างนั้นเหมือนมีลวดลายม้วนเป็นเกลียวคลื่น แต่ก็จำไม่ได้ว่าที่แท้ใหญ่ขนาดไหน เสี่ยวเยาก็คิดถามเซียงหลิว แต่ก็รู้สึกกระดากอาย ก็ลอบเสียดายว่าทำไมนะตอนนั้นไม่ดูให้ละเอียด ว่าเปลือกหอยที่ตนนอนมา สามสิบเจ็ด ปี ที่แท้มีลักษณะเป็นเช่นไรกันนะ เซียงหลิวก็เห็นเสี่ยวเหยาไม่พูดอะไรสักคำค่ะ สีหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อ อดกระแอมไอทีหนึ่งไม่ได้ ข้าเห็นเจ้าปกติหน้าหนามาก คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะถูกมนุษย์เงือกสองคนจัดการจนอยู่หมัดได้เสี่ยวเหยานั้นมองเซียงหลิวแวบหนึ่ง ไม่โต้ตอบอย่างยากนักที่จะได้เห็น โอ้ยเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นฉากเนี่ยน่าจะฉากเดียวในนวนิยายต้นฉบับที่เซียงหลิวนะคะ ก้าวหัวของพวกเราค่ะ สีหน้านั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อนะคะ เอ๊ะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ <laughs> จากนั้นทั้งสองคนนะคะ ก็เที่ยวเล่นอยู่ใต้ทะเลอย่างไม่มีจุดหมายค่ะต่อมานะคะ เสี่ยวเยานั้นก็รู้สึกเหนื่อยล้าอยู่บ้าง จึงนอนอยู่ในน้ำแล้วก็ไม่ขยื่นเคลื่อนไหว เซียงหลิวก็ถามนางว่าเหนื่อยแล้วหรือ เสี่ยวเยาค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งง่วงเลยก็กล่าวอย่างสลึมสลือว่า ข้าน่ะขอพักตาสักครู่หนึ่ง บอกว่าพักตานะคะ แต่กลับพ้อยหลับลึกไปเลยค่ะ เพียงอาศัยน้ำนั้นเป็นเตียงนะคะ แม้ว่าจะอ่อนนุ่ม แต่ในน้ำก็มีกระแสน้ำหมุนนะคะ หนุนเนื่องมาไม่ขาดเลย ทำให้นอนไม่สบายนักนะคะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆเปลือกหอยทะเลสีขาวบริสุทธิ์อันนึง ก็ลอยมาทางพวกเขา พอมาถึงข้างกายของพวกเขาก็ค่อยๆเปิดออกนะคะ เซียงหลิวนั้นก็อุ้มเซียวเยาขึ้นมาค่ะ ค่อยๆวางลงในเปลือกหอย แต่เขานั้นกลับไม่นอนนะคะ ก็พิงเปลือกหอยนิ่ง มองแสงริบหรี่มากมายที่กระจัดกระจายอยู่ในทะเลค่ะ ก็ปล่อยนะคะ วางเซียวเยาให้นอนไปแล้วเขานั้นก็นั่งดูสิ่งที่มันอยู่ในใต้ทะเลค่ะ ทางด้านเซียวเยาก็ไม่ได้นอนหลับสนิทอย่างแท้จริงมาปีกว่าแล้วนะคะ ทุกคืนนั้นต่างต้องตื่นขึ้นมา สองสาม ครั้ง มีบางครั้งนั้นก็นอนไม่หลับจริงๆยังต้องกินยาช่วย แต่การนอนครั้งนี้กลับหลับสนิทมากๆ ไม่แม้กระทั่งฝัน ตอนใกล้ตื่นจึงฝันเห็นตัวเองกำลังเก็บดาวในทะเล ดาวในทะเลนั้นมีมากจนเหมือนกับเห็ดในภูเขา นางเก็บพวกมันดวงแล้วดวงเล่า หลากหลายสีสันใส่เข้าปากกัดคำหนึ่ง พวกมันนั้นยังหวานอีกด้วย เสี่ยวเยาเก็บไปพางยิ้มไป พางยิ้มไปยิ้มไปแล้วก็หัวเราะออกมา ตนถูกเสียงหัวเราะของตนทำให้ตื่นขึ้น รู้ว่ามันเป็นความฝัน แต่กลับยังดื่มด่ำอยู่ในความฝันอันสวยงาม ไม่อยากจะลืมตาตื่นจากนั้นเสี่ยวเยาของพวกเราลืมตาขึ้น เห็นเซียงหลิวนั้นพิงเปลือกหอยอยู่นะคะ ขาข้างหนึ่งก็วางลาบ อีกข้างหนึ่งก็ชันเข่าเอาไว้ มือนั้นก็วางไว้บนหัวเข่าค่ะ ก้มศีรษะมองดูนาง มุมปากมีรอยยิ้มระบายอยู่ เสี่ยวเยานั้นยิ้มพลางบิดขี้เกียจทีนึง กล่าวอย่างอ่อนหวานว่า ข้านอนหลับฝันดีด้วย เซียงหลิวก็กล่าวว่าข้าน่ะได้ยินแล้ว เสี่ยวเยาพันได้สติพวกเขานั้นอยู่ในเปลือกหอย นางนั้นอยากรีบสำรวจดูทันที แต่ก็กลัวว่าจะเผยร่องรอยออกมา จึงได้แต่ข่มความรู้สึกนอนอีกคู่หนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ แซงทำเป็นมองไปโดยรอบอย่างไม่ได้ใส่ใจ เป็นเปลือกหอยอันนั้นแหละ สีขาวบริสุทธิ์ ตรงมุมนั้นกระดกม้วนขึ้น คล้ายดั่งเกลียวคลื่นสวยงามเป็นอย่างยิ่ง เปลือกหอยใหญ่โตมาก นอนกันสองคนยังไม่รู้สึกเบียดเสียดสักนิดตอนที่นางนอนสลบสลายอยู่นั้น นางกับเซียงหลิวนั้นก็ต้องนอนอยู่ในนี้ สามสิบเจ็ด ปี จะนับว่านอนร่วมเตียงกันได้หรือไม่นะ มนุษย์เงือกสองคนนั้นเห็นเปลือกหอยเป็นรังรัก แล้วเซียงหลิวเห็นเปลือกหอยนั้นเป็นสิ่งใดกันนะ เออ เสี่ยวเยา <laughs> เสี่ยวเยาของพวกเรานะคะ รู้สึกเพียงในยามนี้ความคิดในสมองมันช่างสับสนวุ่นวายไปหมด ใบหน้าก็ร้อนเผาใจก็เต้นเร็วขึ้น เสี่ยวเยาก็ลอบร้องว่าย่ำแย่ในใจ นางสามารถควบคุมสีหน้าท่าทางได้ แต่ไม่อาจควบคุมการเต้นของหัวใจตนเองได้จริงดังคาดค่ะ เซียงหลิวรู้สึกได้ทันทีนะคะ เพราะว่าเขามีหนอนอยู่ค่ะเพื่อนๆหนอนคู่รัก เขาก็มองมาที่เซียวเยา เซียวเยาก็จึงกล่าวว่า โอ๊ยข้าหิวแล้ว หิวจนใจสั่นไปหมดแล้ว <laughs> นี่ใบหน้าของเซียวเยาก็แดงจนเหมือนกับก้อนเมฆ ยามอาบแสงอาทิตย์อัสดง นางก็พยายามเบิ่งตาโตที่แยกดำขาวชัดเจน มองเซียงหลิวค่ะ นี่หัวใจของเซียงหลิวก็เต้นรัวหลายครั้ง เซียวเยาก็เพิ่งรับรู้ได้เช่นกัน แต่กลับหายไปในพลันนะคะ นางจึงคิดว่าเอ๊ะไม่ใช่มั้ง คงไม่ใช่หัวใจของเซียงหลิว คงเป็นตัวนางเองที่รู้สึกไปเอง เพราะว่านางนั้นเป็นผู้ที่ว้าวุ่นใจ โอ้ เอวังค่ะเพื่อนๆเสี่ยวเยาเนาะอาการแดจาวูนะเพื่อนๆอ่ะต่อมาเซียงหลิวก็กล่าวเสียงเรียบว่าปะเราไปกันเถอะเซียงหลิวนั้นอยู่หน้าแล้วก็นำเสี่ยวเยาค่ะว่ายขึ้นไปเสี่ยวเยาก็หันหลังไปมองเปลือกหอยที่เมื่อคู่นั้นนอนพักอยู่ตรงนั้นเปลือกหอยเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งกำลังหุบลงช้าๆนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พอขึ้นมาถึงผิวทะเลบ้าง ท้องฟ้าตอนนี้มืดสนิทแล้วนะคะ เซียวเยานั้นก็จึงรู้ตัวว่าพวกเขานั้นถึงกับอยู่ใต้ทะเลมาหนึ่งคืนหนึ่งวันแล้ว เซียงหลิวนั้นก็พาเซียวเยาไปถึงเกาะน้อยบนทะเลแห่งหนึ่งค่ะ เซียวเยานั้นก็ย่างปลาให้ตัวเองสองตัว ย่างปลาขนาดใหญ่เท่าลูกหมูตัวหนึ่งให้กับเซียงหลิว แล้วก็ใช้หอยสังทะเลยักษ์เผาต้มเป็นน้ำแกงทะเลหม้อหนึ่ง ถุงใส่ยาของเสี่ยวเยานะคะ นางไปที่ไหนก็เอาไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ปลาของนางนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรแต่กลับทายาผงไปบนปลาของเซียงหลิวไม่น้อยเลยค่ะ ปลาก็ยังไม่ทันสุกก็ส่งกลิ่นหอมเตะจมูกมาแล้วนะคะเซียวเยานั้นก็มองแล้วก็น้ำลายสอเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีความกล้าที่จะกินนะคะ ได้แต่กินปลาของตนเองไปเงียบๆค่ะ เซียงหลิวนั้นกินเนื้อปลาไปคำหนึ่ง ชมเชยเสี่ยวเยาอย่างยากนักจะเกิดขึ้นนะคะ ว่าโอ้ยรสชาติมันไม่เลวนะฮะ เซียวเยานั้นยิ้มออกมาถามเซียงหลิวว่าข้าดื่มน้ำแกงก่อน เสร็จแล้วค่อยปรุงรสให้ท่าน ท่านรังเกียจจะดื่มของเหลือของข้าหรือเปล่า เซียงหลิวก็กล่าวเรียบๆว่าเจ้าดื่มก่อนเถิดเซียวเยาก็ดื่มน้ำแกงเสร็จรู้สึกว่าอิ่มแล้ว เสื้อผ้าบนตัวก็แห้งแล้ว ทั่วทั้งตัวอบอุ่นสบาย นางก็โรยยาพิษลงในน้ำแกง ผสมรวมกับรสชาติของของทะเล หอมหวนชวนกินยิ่งนักนะคะ เซียงหลิวนั้นก็ไม่ได้กลัวร้อนเลยค่ะ ก็หยิบหอยสังทะเลขึ้นมา แล้วก็ดื่มน้ำแกงไปพาง กินเนื้อปลาไปพางนะคะ เซียวเยานั้นก็กอดเข่ามองดวงดาวบนฟากฟ้า ฟังเสียงคลื่นทะเลกระทบโขดหิน หลังจากที่เซียงหลิวกินเสร็จแล้วนะคะ เขาก็กล่าวขึ้นว่าพวกเรากลับกันเถอะ เสี่ยวเยาก็ไม่ขยับค่ะ มองทะเลกว้างใหญ่อย่างอาวรณ์ ถ้าหากเป็นไปได้นางอยากจะเร่ร่อนอยู่เช่นนี้ชั่วชีวิต จนเซียงหลิวต้องเรียกอีกครั้ง เสี่ยวเยา เสี่ยวเยา เซียงหลิวเดินมาตรงหน้าเสี่ยวเยาค่ะ เสี่ยวเยาก็เงยหน้ามองเซียงหลิว ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านรู้สึกหรือไม่ว่าเนี่ยคล้ายเป็นวันเวลาที่ขโมยมา มีวันเนี้ยไม่มีวันพรุ่งนี้เซียงหลิวก็ชะงักนิดนึงแล้วก็ไม่ตอบคำค่ะ เสี่ยวเยาก็ชี้ไปที่สุดขอบทะเลถามว่าด้านนั้นคืออะไร ทะเลอันเวิ้งว้าง ไม่มีแผ่นดินหรือ มีเพียงเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่ปะปาย เกาะเล็กเกาะน้อยแบบไหนกัน คือเสี่ยวเยากับทางด้านของเซียงหลิวมีบทสนทนานะคะ ทีนี้เซียงหลิวก็อธิบายว่าบางเกาะก็ไม่มีต้นหญ้าขึ้นสักต้น บางเกาะก็สวยงามดั่งภาพฝัน เสี่ยวเยาก็ทอดถอนใจ ข้าอยากไปเห็นจริงๆเซียงหลิวก็นิ่งเงียบไม่พูดจา แล้วพันผิวปากก้องคลาหนึ่ง เหยี่ยวขาวบินร่อนลงมา เขากระโดดขึ้นไปบนหลังเหยี่ยว เสี่ยวเยานั้นก็ได้แต่ลุกขึ้นปีนขึ้นไปค่ะคือสรุปแล้วนะคะ ณ ฉากนี้คือเขาไม่ได้พาเซียวเยาไปนะคะ ไปดูเกาะเล็กๆน้อยๆนั่น เพราะว่าเขานั้นพา พาเซียวเยานะคะมาเปลี่ยนค่ะเซียงหลิวเปลี่ยนสัตว์พาหนะเป็นอาชาสวรรค์นะคะเพื่อที่จะพาเซียวเยานั้นกลับมาส่งที่จวนจู่หลงน้อยนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นฉากนะคะที่มันเกิดขึ้นใต้น้ำมันคนละ feel กับที่เราเห็นในในละครเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเออมันคาดหวังอ่ะอยากให้เซียงหลิวนะคะเขาได้มีช่วงเวลา moment ดีๆที่มันไม่ควรจะถูกตัดไปในเวอร์ชั่นละครเพราะว่ายังไงก็ตามตัวละครตัวนี้เขาก็ต้องตุยต้องตายอยู่แล้วในท้ายที่สุดนะคะก็อยากจะให้เขานั้นมีความสุขเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็เป็นความคาดหวังนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจได้นะคะการตลาดแล้วก็การทำละครมันก็ต้องมีการดัดแปลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ในเวอร์ชันละครคือเขา plan มาแล้วว่าตัวละครของซางเฉียนนะคะจะเป็นตัวละครพระเอกเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเป็นเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่จะต้องจะต้องเกี่ยบทละครให้มันรู้สึกว่าเออต้องให้มีความเป็นพระเอกอะเนาะสำหรับซางเฉียนเดี๋ยวเราก็รอดูนะคะว่าว่าเขาจะใส่อะไรไปให้ซางเฉียนเพื่อที่จะเพิ่มความเป็นพระเอกขึ้นมาในเวอร์ชันละครของเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะเอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะหวานก็ขอลาไปก่อนนะคะพวกเราก็มีความสุขนะคะมีความฟินกันกับนวนิยายต้นฉบับละกันนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ